แล้วทีนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่า เออ ฉันกำลังเดทอยู่ หรือฉันกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ หรือฉันกำลังเป็นแฟน หรือฉันกำลังแต่งงาน อยู่ในชีวิตการแต่งงานกับคนที่เป็น narcissist แน่ๆเลย หรือฉันรู้จักใครสักคนหนึ่งใน คนรอบตัวเพื่อน คนครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คบกับคนที่เป็น narcissist แน่ๆเลยนะคะ สิ่งต้องทำคืออะไร ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า concern ของวิดีโอนี้นะคะ ไม่ได้มาเพื่อจะไป diagnose แฟนหรือคนคนนั้นที่ว่าเป็น narcissist หรือเราคิดว่าเขาเป็น narcissist นะคะ ไม่ใช่เราจะทำตัวเป็นหมอเพื่อไป diagnose เขาแล้วพาแล้วไปรักษาเขาหรือไปอะไรเขาไม่ใช่ point มันคือตรงนี้ point มันคือการที่เราต้องกลับมาตระหนักรู้ว่าเรากำลังอยู่ใน relationship ที่ healthy หรือเปล่า เรากำลังอยู่ใน relationship ที่ มันไม่ปลอดภัยทางด้านจิตใจ กับเรา โดยเฉพาะทางด้านจิตใจ แล้วก็อาจจะมีร่างกายได้ด้วยนะคะ ความ อันตรายในเชิงของร่างกายได้ด้วยนะคะ แก่ชีวิตหรืออะไรหลาย ๆ อย่างได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าคุณหลาย ๆ คนกว่าจะมาเขาไม่ใช่หลาย ๆ คน แทบจะทุกคนแหละที่จะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยนะคะ ที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคนที่เป็น narcissist เนี่ย คืออยู่มานานแล้ว นะคะ อยู่มานานแล้ว แล้วก็ทนมานานแล้ว แล้วก็ถึงจุดที่แบบไม่ไหวแล้วอะแล้วก็จะต้องออกมาแล้วจะต้องทำยังไงนะคะ เพื่อที่จะเตรียมการต้องเรียกว่ามีการเตรียมการนะคะ ที่จะออกมาจากความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยนะคะ ต้องมีการเตรียมตัวเอง เตรียมตัวเองเนาะไม่ใช่แค่เตรียมใจแต่ต้องเตรียมสถานการณ์ทุกอย่างในชีวิตนะคะ หา support system ให้กับตัวเองนะคะ ไม่ว่าอาจจะแบบ มีโค้ช มีนักจิตวิทยา มีคนที่จะช่วยเราได้ให้เราแบบอยู่มีสติอยู่กับความคิดเราได้ แล้วก็รู้ว่าอะไรมัน ถูกไม่ถูกใช่ไม่ใช่คนอื่นปฏิบัติกับเราแบบไหนหรือไม่ได้แบบไหน เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าเราอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้มานานเนี่ยเราจะเหมือนถูกล้างสมองมานึกออกไหมคะ ถูก gaslighting มาจนแบบ ถูก manipulate มาจนรู้สึกว่าแบบแยกแยะไม่ได้แล้วว่าอะไรจริงไม่จริง หรือว่าอะไรที่เราคิดถูกหรือไม่ถูก มันจะเริ่มเกิดอาการของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ มันจะรู้สึกว่าไม่ trust ตัวเอง ไม่ไว้ใจตัวเอง ไม่เชื่อใจความคิดตัวเอง ไม่เชื่อใจสติปัญญาและตรรกะของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นต้องยังไงต้องหา support system นะคะ สมมุติว่า แย่ที่สุดเลยคือไม่สามารถที่จะหานักจิตวิทยาหรือว่าโค้ชหรือว่าใครก็ตามที่จะช่วยเราได้ในเชิงที่เขาเป็น professional ด้านนี้เนี่ยนะคะ ก็ให้หาเพื่อนหาคนในครอบครัวที่เราไว้ใจได้นะคะ เป็น support system ของเรา support system คือสนับสนุนช่วยเหลือเราทางด้าน โดยเฉพาะทางด้านจิตใจนะคะ แล้วก็ เตือนตัวเองอยู่เสมอว่า คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่านี้นะคะคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่านี้ แล้วจะบอกว่าคนที่มักจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ก็มักจะเป็นคนที่ empathy สูงด้วยนะคะ คือมันมีหนังสือที่พูดเรื่องนี้เลยว่า why narcissists attract empath อะคือคนที่เป็น empathy สูงทำไมถึงไปอยู่ในความสัมพันธ์กับคนที่เป็น narcissist นะคะ เพราะว่า คนที่เป็น empathy สูงเนี่ยก็จะเหมือนเห็นอกเห็นใจ มีความรู้สึกว่าฉันจะกอบกู้เธอได้ ฉันจะเข้าอกเข้าใจเธอเอง วัยเด็กของเธอไม่อบอุ่นใช่ไหม เธอโตมาแบบพ่อว่าเธอแม่ว่าเธอเธอเป็นนู่นนี่นั่น เธอไม่มีความสุข ก็คนที่เป็น empathy สูงก็พยายามอยากจะเข้าไปกอบกู้นะคะ ก็เลยทำให้สองคนนี้ถึงได้มาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ แล้วพอ empathy สูงก็ออกมายากอีกนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องมี support system ที่จะช่วยคุณนะ คุณต้องมี คนที่อยู่เคียงข้างคุณ คอยให้คำปรึกษา คอยรับฟังคุณได้นะคะ ในช่วงนี้ที่คุณจะต้องแบบออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็จะมีคำถามว่าแล้วถ้าไม่ได้อยากออกมาล่ะ แล้วก็มันยังไม่ได้เกิดการทำร้ายร่างกายอะไรที่เป็นแบบแก่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันอยู่ ในเฟสของการทำร้ายจิตใจ ความไม่เคารพซึ่งกันและกันไม่เห็นอกเห็นใจ ถูกทำร้ายทางด้านจิตใจมากกว่า แล้วก็ทางคำพูดเนี่ยจะทำยังไงนะ แล้วก็ยังอยากอยู่ต่อนะคะ อันนี้มันเป็น choice ของคุณเนาะ มันไม่มีใครที่จะไปบอกได้ว่าคุณต้องออกมา อันนี้เป็น choice ของคุณ แต่คุณก็รู้แล้วว่าคุณกำลังรับมือกับอะไรอยู่ ต้องบอกแบบนี้ คืออันเนี้ย ถ้าเราไปคุยกับคนที่เป็น professional หรือว่าจิตแพทย์หรือนักจิตบำบัดอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาที่เขา specialize ด้านนี้เลยนะ เขาก็จะพูดกันเป็นเสียงเดียวกันแหละว่าคนที่เป็น narcissistic disorder เนี่ย เป็นเคสน้อยมากที่เขาจะยอมไปหาหมอนะคะ ยอมไปหานักบำบัด ยอมไปหาจิตแพทย์ เพราะว่าเขาไม่ได้มองว่าตัวเขาเองมีปัญหานึกออกไหมคะ แต่ถ้ามันมาถึงจุดแตกหักที่เขารู้สึกว่าเขากำลังจะสูญเสีย ครอบครัวไปหรืออะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาทนไม่ได้ ก็อาจจะมีส่วนแต่เป็นส่วนน้อยจริงๆที่จะยอมไปหานักบำบัดนะคะ อันนี้เป็น เรียกว่าเป็นความหวังอันน้อยนิดนะคะ ถ้าเราพูดกันตามความเป็นจริง แต่ถ้าสมมติว่าคุณสามารถให้แฟนของคุณนะคะ หรือสามีหรือภรรยาของคุณเนี่ย ไปหาได้นะคะไปหาได้อ่ะก็เป็นเรื่องที่ดีถ้าเขายอมที่ไปหาได้ แต่ต้องบอกว่า จะสามารถ หายจาก สิ่งนี้ไหม ไม่สามารถหายได้ แต่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง เพื่อที่จะเรียนรู้ว่าการกระทำของตัวเองมันเอฟเฟกคนอื่นยังไง แล้วก็เขามาเป็น narcissistic disorder ได้ยังไงตั้งแต่แรก แล้วก็ จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองยังไงบ้าง เพื่อให้สามารถที่จะอยู่กับคนอื่นน่ะ ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเขายอมไปถึงในระดับแบบนั้น แล้วเขาพยายามแบบนั้น อันนั้นก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าโอกาสมันน้อยมาก แล้วก็หลายคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ย มักจะถูกทำร้ายมาทางด้านจิตใจทางด้านคำพูด everything อะจนเรียกว่าสะบักสะบอมแล้วแหละนะคะ ถ้ายิ่งอยู่มานานนะเนาะ ก็จะมีความสะบักสะบอมมาก ทำให้ เรียกว่าคุณต้องไปกอบกู้จิตใจตัวคุณเองมากกว่าที่จะคิดที่จะไป fix ใครนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการที่เราพูดเรื่องนี้คือให้ทุกคนต้องพิจารณาชีวิตของตัวเองนะมันไม่มีใครบอกเราได้ว่าเราต้องทำอะไรยังไงนะคะทุกคนสุดท้ายก็ต้องเลือกสิ่งที่ตัวเองเลือกอะนะคะก็ อย่าลืมว่าเตือนตัวเองว่าเราคู่ควรที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ healthy สุขภาพดีเราคู่ควรที่จะอยู่กับคนที่จะ treat เราอย่างดีการที่เราจะอยู่ในความสัมพันธ์แล้วถูกทำร้ายเราจะอยู่ทำไมเราอยู่คนเดียวไม่ดีกว่าหรอถูกไหมคะนี่คือสิ่งที่เราต้อง เตือนสติตัวเองแล้วก็บอกความจริงข้อนี้กับตัวเองแล้วก็หาเพื่อนที่ไว้ใจได้คนในครอบครัวที่จะเป็นแบบอยู่กับเราอะที่จะ support เราให้ support เราเนี่ยไม่ใช่ support ให้เรากลับเข้าไปอยู่ใน relationship กับคนที่เป็น narcissist นะแต่ support เราให้เราเลือกสิ่งที่ดีให้กับชีวิตตัวเราเองนะคะแล้วก็ถ้าไปหานักบำบัดหาจิตแพทย์ได้ด้วยกันทั้งคู่ก็ยิ่งดีแต่ถ้าไม่ได้คือคุณไปเองคนเดียวเลยเพราะว่าคุณควบคุมคนอื่นไม่ได้คุณควบคุม การตัดสินใจหรือว่าการกระทำของคนอื่นไม่ได้นะคะคุณควบคุมได้แค่ตัวคุณเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ไปกับคุณคุณไปคนเดียวเลยนะคะแล้วก็ หลายๆครั้งพอไปถึงจุดนี้มันคือจุดที่แบบเตรียมแผนที่จะออกมาจากความสัมพันธ์นั้นแล้วแหละเราต้องทำยังไงบ้างนะคะก็อันนี้เนาะน่าจะจบและ3ตอนสำหรับซีรีส์ที่จะพูดถึงเรื่องของการที่คุณกำลังเดทหรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์กับคนที่เป็น narcissist หรือเปล่าแล้วก็อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนอาจจะสงสัยแต่ไม่แน่ใจอาจจะแบบไม่ชัวร์ไม่แน่ใจคือจะบอกว่า สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าการจะไป diagnose แฟนอันนี้ขอย้ำอีกรอบนะข้อสำคัญไม่ใช่แบบไปนั่ง diagnose มาเป็นหมอ diagnose แฟนว่าใช่ใช่หรือไม่ใช่หรือว่าคนที่คุณเดทอยู่ใช่หรือไม่ใช่ ความสำคัญกลับมาที่ตัวคุณนะคะ กลับมาที่ตัวคุณว่าคุณเลือกอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน unhealthy อยู่หรือเปล่านะคะแล้วก็ทำลายจิตใจเราอยู่หรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะคะไม่มีมนุษย์คนไหนอะค่ะสมควรในโลกใบนี้ที่จะต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะให้คุณเอาตัวเองออกมาให้คุณเลือกสิ่งที่ดีให้กับชีวิตตัวเองนะคะ แล้วก็ทุกคนคู่ควรกับความสัมพันธ์ที่ดีนะคะคุณไม่ต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำร้ายจิตใจนะคะฝากไว้นะคะแล้วเดี๋ยวไว้เรามาคุยกันใหม่นะคะกับเรื่องของการพัฒนาตัวเองเรื่องของความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมี Workshop นะคะก็จะเป็น Workshop มี2 Workshop นะคะก็จะมีทั้ง Workshop ที่เป็นสำหรับคนที่เป็นคนโสดนะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยดึงดูดแต่ความรักผิดๆเข้ามาในชีวิตเป็น pattern loop เดิมเลย เคยไหมคะที่รู้สึกว่าเอ๊ะแฟนใหม่เนี่ยหน้าใหม่นะแต่เรื่องราวเก่า <laughs> หน้าใหม่แต่เรื่องราวเดิมๆเลยเรื่องราวคล้ายๆคนเดิมก่อนหน้านี้2 3 4 5คนที่แล้วเลยนะคะก็คือเรากำลัง repeat story เรื่องเดิมนะคะอันนี้คือสำหรับคนโสดที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมฉันยังไม่สามารถดึงดูดและรักษาความสัมพันธ์กับคนคุณภาพในแบบที่ฉันคู่ควรที่เท่ากันกับฉันสักทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็น Workshop สำหรับคนโสดส่วนคนที่เป็นคู่ชีวิตแต่งงานแล้วหรือว่าอยู่ใน committed relationship จะแต่งหรือไม่แต่งก็ตามอาจจะอยู่ด้วยกันอาจจะ ยังไงก็ตามแต่เป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วอะนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามีปัญหาไม่รู้จะแก้ยังไงนะคะปัญหาหลายๆอย่างหรือว่า ปัญหาก็สารพัดอย่างนะเดี๋ยวจะมาพูดถึงในอีกวิดีโอหนึ่งของคู่ชีวิตนะคะอันนั้นก็จะเป็นอีก Workshop หนึ่งนะคะก็ใครที่สนใจก็ส่งข้อความเข้ามาถามสอบถามมาก่อนล่วงหน้าได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันนะคะในวิดีโอต่อๆไปค่ะ